สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราช่องมุก
เหมย
พาเพลิน
วันนี้นะคะน้องเหมยลี่ก็จะไปประกวดงานหนูน้อยบางกอกน้อยค่ะ ที่จังหวัดกรุงเทพนะคะ
วันนี้เป็นคิวของน้องเหมยลี่นะคะ พี่ไข่มุกไม่ได้ประกวด แต่พี่ไข่มุกเนี่ยจะไปเชียร์น้องเหมยลี่ค่ะ เดี๋ยวขอเวลาให้น้องเหมยลี่ไปแต่งตัวก่อนนะคะ
ตามไปเชียร์น้องเหมยลี่ได้เลยค่ะ ตอนนี้น้องเหมยลี่ก็ทำผมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้น้องเหมยลี่ก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันค่ะ
ได้เบอร์28เมื่อกี้
นะครับ สามารถมอบให้เลยนะครับเบอร์อะไรครับพี่ เบอร์3นะครับ ได้ตุ๊กตา นะครับ เบอร์3นะครับ อันนี้นะครับเรามีผู้เข้าประกวด ทั้งหมดนะครับ 29 หมายเลขนะครับ โอ้กระเป๋ามาแล้วหมายเลข 20 24 นะครับ มีน้องกระเป๋า ได้ตุ๊กตาไป นะครับของรางวัลนะครับรอน้องอยู่นะครับ
Hi everyone, my name is Pinipa Seniwong Ayutthaya. You can call me Mary. I'm 9 years old. I'm studying at Ekachai School in grade 4. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพินิพาเสรีวงศ์ณอยุธยา ชื่อเล่นชื่อน้องเหมยลี่ อายุ 9 ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ท่านผู้ชมและท่านกรรมการค่ะ ขอมาลัยให้เต็มแขน ขอคะแนนให้เต็มร้อย น้องเหมยลี่ตัวน้อยๆจะไม่ลืมไม่ลืมเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องเหมยลี่นะครับ หมายเลข 27 27 นะครับ น้องเหมยลี่นะครับ วันนี้มาชุดสีฟ้าสวยงามมากนะครับ หมายเลข 27 นะครับ น้องเหมยลี่นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ สำหรับ Popular Vote นะครับ ผู้ปกครองสามารถซื้อได้เลยนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ากระเป๋ายังไม่ออกนะครับ แล้วก็ ของเล่นนะครับตุ๊กตาบาร์บี้เป็นกล่องนะครับยังไม่ออกนะครับสามารถซื้อได้เลยนะครับ ตอนนี้น้องตุ๊กตายังรออยู่นะครับ น้องตุ๊กตายังรออยู่นะครับ สำหรับหมายเลข 28 นะครับ น้องอิงฟ้านะครับ วันนี้มา หนึ่งท่านนะครับรวมเป็น6นะครับผม ซึ่งเราทราบแล้วนะครับว่าขวัญใจ Popular Vote นั่นก็คือหมายเลข8นะครับผม เดี๋ยวเราจะให้น้องหมายเลข8นะครับ ขึ้นไปก่อนนะครับ
น้องเหมยลี่ก็ได้ รางวัลหนูน้อยเจ้าเสน่ห์นะคะ งานนี้ไม่เป็นไรค่ะ งานหน้าเอาใหม่ค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ครั้งหน้าเจอกันใหม่ค่ะ